เรียนเชิญ อ่า หลวงพ่อนะคะ พระอาจารย์นะคะ แนะนำตัวได้เลยค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดี
ตอนนี้เสียงยังไม่ออกค่ะ
ตอนนี้เสียงยังไม่มาครับหลวงพ่อครับ ครับ มาแล้วครับ
เจริญธรรมสำนึกดี
นมัสการค่ะ
คณะกรรมการทุกๆท่านนะครับ <coughs> อาตมาชื่อพระสมศักดิ์ นามสกุลแดงอ่อน ฉายาจิระรัตโน อายุเจ็ดสิบปี เป็นข้าราชการบำนาญ จาก ตากใบ อำเภอตากใบนราธิวาส การศึกษาทางธรรมนะครับ นักธรรมเอก ทางโลก ปริญญาตรีเทคโนโลยีการเกษตร เคย ผ่านการเข้าค่าย ที่สวนป่านาบุญสองชะอวด และก็นาบุญสาม
ค่ะ อ่า อ่า พระอาจารย์นะคะ มีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
ก็มี มีหมอนรองกระดูกทับเส้น แล้วก็ภูมิแพ้ นะครับ แต่ ช่วงนี้ดีขึ้น เพราะว่า ตั้งแต่ได้เข้าอบรมนี่ ได้ ออกกำลังได้โยคะ ได้กดจุด รู้สึกจะดีขึ้น มีแนวโน้มว่าจะหายในเร็ววัน
ยินดีด้วยค่ะ แล้วเอ่อ สะดวกที่จะภาคสังกัดภาคการศึกษาภาคไหนคะ
ตอนนี้อยู่ ปทุมธานี
อ๋อเป็นภาคกลางนะคะ
อยู่
ค่ะ ใช่เอ่อ พระอาจารย์ เหตุผลนะคะ เหตุผลที่ตัดสินใจมาเรียนวิชชารามกับพวกเราค่ะ
ก็ ต้องการ อันดับแรกคือพึ่งตนเองให้ได้ ทั้ง ทางธรรมด้วยต้องการพัฒนาทางธรรม เพราะว่าฟัง สัตบุรุษ หมอเขียว ผู้เป็นเลิศในการถ่ายทอด ทำให้ เข้าใจได้อย่างละเอียด แล้วก็ ด้านหนึ่งก็คือ สุขภาพดูแลจะได้ดูแลสุขภาพตนเอง และ ได้นำความรู้เหล่านี้ ที่ได้ ไปช่วยเหลือผู้อื่นให้ได้ดียิ่งขึ้น เพราะได้ ได้เคย ปฏิบัติ ในการช่วยเหลือผู้อื่น ทั้งแจกเอกสาร ทั้ง อืม <laughs> ช่วยทางด้านปรับสมดุลอะไรต่างๆโดยเฉพาะคำแนะนำต่างๆ เวลาพบปะญาติโยมนะครับ ก็ อันนี้เป็นแรงบันดาลใจจากการฝึกอบรมนี่แหละ ได้ เข้าฝึกอบรม ในรุ่นที่สองแล้วก็ สมัครเข้าเข้ามาเรียนเพิ่มเติมเนี่ยเพื่อจะได้นำความรู้ ต่างๆมา พัฒนาปรับปรุง ทั้งตนเองและช่วยเหลือผู้อื่นให้ดียิ่งขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะแล้วเอ่อจากที่ พระอาจารย์นะคะได้ติดตามแพทย์วิถีธรรมมานานแค่ไหนแล้วคะ
ประมาณประมาณ เจ็ดแปด ปี
เจ็ดแปดปีแล้ว
เคย เคยได้รับความเมตตาจาก จิตอาสา ตัวแทนของนราธิวาสนะครับ คุณบี ได้ ชักนำ เข้าค่ายที่ชะอวด แล้วก็ โดยเฉพาะ ตนเองนี่เป็นคนชอบชอบอ่านหนังสือเจอหนังสืออาจารย์นี่มานานแล้วได้ศึกษาได้ทำความเข้าใจพอสมควร แต่มากระจ่างเมื่อได้ฟังเพิ่มเติมจากการเข้ารับการอบรมเนี่ย ก็ติดตามฟังทั้ง ยูทูป ทาง ไลน์ อยู่เป็นประจำครับ
ค่ะ ก็ จากที่ได้ติดตามนะคะแล้วก็ปฏิบัติมาตั้งหลายปีแล้วเนาะพระอาจารย์ได้รับประโยชน์อะไรบ้างคะ
ก็ สุขภาพดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะ ได้นำความรู้ เรื่องการ เรื่องยาเก้าเม็ดมาใช้ในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่ตื่น เช้า จนถึง เข้านอน เข้าจำวัด โดยเฉพาะ ที่ทำมาเป็นประจำก็คือ ฉัน น้ำมูลเน่า อันนี้ทุกวัน ดีท็อก ล้าง ลำไส้ใหญ่นี่ ก็ทุกวันวันละสองครั้ง มีพอกทา มีอบอาบ มีนวด อันนั้นทางร่างกายนะครับ ทางจิตใจนี่ ก็ได้ยกระดับอริยศีลนะครับ โดยการ ฉัน อาหาร สูตรพระพุทธเจ้านะ เออ ดีมากเลย แล้วก็ ทำจิตใจ ด้านจิตใจ ให้ สดชื่น ให้ไร้กังวล ไม่กลัว นะครับ
ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะอ่า ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปถามคำถามสามคำถามสุดท้ายกันนะคะเชิญอาชาติพุทธค่ะ
ครับ แล้วก็กราบนมัสการหลวงพ่อนะครับ
เจริญธรรม
ผมต้องขออนุญาตก่อนนะครับ
ครับ
ครับ หลวงพ่อจะปฏิ จะรักษาศีลห้า อย่างละเอียด ได้ไหมครับ
ได้
หลวงพ่อจะรับฟังและมติหมู่มิตรดี ได้ไหมครับ
ยินดี ยินดี
หลวงพ่อจะเป็นจิตอาสาทำงานฟรีได้ไหมครับ
ยินดี
ครับ ผมขอกราบขออนุญาตนะครับ
กราบขอบพระคุณนะคะ
นมัสการครับหลวงพ่อครับ
เจริญธรรมครับ
ค่ะมีท่านไหนนะคะคัดค้านการสมัครของหลวงพ่อนะคะหลวงพ่อสมศักดิ์นะคะ ในการสมัครเข้าเรียนเป็น นักศึกษาวิชารามนะคะสามารถยกมือคัดค้านได้ค่ะ ไม่มีเจ้าค่ะ
ครับ ผมขอแสดงความยินดีกับหลวงพ่อด้วยนะครับ
สาธุ ครับ
น้อมกราบนมัสการนะครับ
สาธุครับ
ค่ะการ
ยินดีต้อนรับนะครับ
อนุโมทนาค่ะ
หลวงพ่อครับ
เจริญธรรมครับ
สาธุค่ะหลวงพ่ออนุโมทนาค่ะ
ค่ะยินดีด้วยเจ้าค่ะ นมัสการค่ะ ท่านต่อไปนะคะ